สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับ KOBELCO SK สองร้อย Mark ไฟว์ ครับ โอ้เจ้า KOBELCO SK สองร้อย Mark ไฟว์ ก็ใช้เครื่องยนต์ Mitsubishi หกสูบครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ ขนาดบุ้งกี่ก็ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตรนะ ขนาดบุ้งกี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้บุ้งกี่กดแข็งได้ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนิวตันนะ โอ้ถือว่ากดแข็งได้ในระดับหนึ่งเลยครับ โอ้เจ้า Mark Five ก็ในวงการก็เขาจะเรียกกันเล่นว่า เจ้าหัวฮอนะครับแหมถ้าผู้ชมจะสังเกตดูหัวหัวเก๋งเขานะ จะค่อนข้างเหมือนเฮลิคอปเตอร์ครับแหม ก็เลยเรียกว่าหัวฮอหัวฮอนะ รถรุ่นนี้ถือว่า อู้เจอปลาไหลอีกละ รถรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างจะ มีเอกลักษณ์ครับ โอ้เห็นที่ไหนก็ ใครๆก็จำได้นะ ลักษณะหัวเก๋งเขาก็จะจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ โอ้ลักษณะหัวเก๋งเขาก็จะ ออกอวกาศเลยนะโอ้เป็นลักษณะเป็นหัวเฮลิคอปเตอร์ครับ โอ้ยี่สิบกว่าปีที่แล้วถือว่า ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถขุดครับ พอรถขุดทุกค่ายแม้กระทั่งโกเบเองนะครับโอ้ยี่สิบปีที่แล้วก็จะ หัวเก๋งก็จะเป็นลักษณะ ทรงสี่เหลี่ยมครับ โอ้พอ เปลี่ยนจาก Mark Five นะอ๋อโทษทีฮะเปลี่ยนจาก Mark Three นะ โอ้แล้วมาเป็น Mark Five ครับ โอ้ เหมือนเป็นคนละยี่ห้อเลยครับโอ้ Mark Three ก็จะสีเหลืองนะในในประเทศไทยสีเหลืองครับ แล้วก็หัวเก๋งก็ จะค่อนข้างเป็นมีเหลี่ยมนิดๆครับโอ้พอเปลี่ยนเป็นเจ้า Mark Five ก็ หัวเก๋งเปลี่ยนครับ สีเปลี่ยนอู้เปลี่ยนไปหมดเลยครับ โอ้เหมือน แหมเหมือนอยู่คนละค่ายเลยนะ โอ้แต่ค่อนข้างสวยครับ โอ้ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ใครได้ขับรุ่นนี้นะโอ้ค่อนข้างเท่เลยครับ โอ้เป็นที่เป็นที่ข่าวขานโจษจันกันเลยนะ โอ้โกเบออกรุ่นนี้มาก็ ค่อนข้างถือถือว่ามีความกล้าครับโอ้กล้าที่จะสร้างความแตกต่างนะ รถรุ่นนี้ค่อนข้างจะขายดีครับเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะโอ้ขายดีพอๆกับเจ้า Mark Three แหละครับ โอ้ในบ้านเราก็ ยี่ห้อโกเบเนี่ยก็ ติดยอดขายอันดับต้นๆมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับโอ้ยันปัจจุบันเลยนะปัจจุบันก็ยัง ยังรั้งจ่าฝูงไว้อยู่นะ สำหรับยอดขายนะครับ สีเขาสีเขาจะออกออกสีฟ้าๆนะครับ บางคนก็เรียกสีฟ้าบางคนก็เรียกสีเขียวนะ ส่วนตัวผมผมเรียกผมเรียกยักษ์เขียวครับแหมไม่รู้สีอะไรนะส่วนตัวผมเรียกสีเขียวครับ แหมผิดถูกต้องขออภัยครับ ชั้นแรกจะเป็น แหมจะเล่นมอมแมมครับจะเล่นโคลนหน่อยนะครับ พอชั้นที่สองก็ จะมีเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อยนึงครับ ถ้าเป็นสไตล์โกเบก็เขาก็จะชอบ ชอบลักษณะชั้นแรกนะครับ เลอะเทอะไม่กลัวครับ นี่นะสังเกตดูนะครับชั้นแรกจะจะเป็นโคลนนะแล้วก็เป็นเป็นผักบุ้งครับผักบุ้งซะเยอะนะ พอชั้นที่สองก็ดินจะออกเหนียว ชั้นที่สองก็ยังไม่เจอลูกรังนะครับ ยังเจอแค่ดินเหนียวนะ โอ้โห สระลูกนี้ขนาด ขนาดสามสิบคูณยี่สิบเมตรครับโอ้ถือว่าเป็นขนาดที่ใช้ได้เลยครับกำลังดีครับ หน้างานวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับโอ้เป็นสวนมะม่วงนะโอ้ปลูกมะม่วงกันขนาดใหญ่เลย โอ้น่าจะส่งนอกกันเลยครับ ปีนี้ที่พะเยาแล้งครับค่อนข้างแล้งนะโอ้น้ำที่สวนมะม่วงก็เลยไม่พอครับ ก็เลยต้องให้เจ้ามักไฟมา จัดการ รื้อสระเก่าซะหน่อยนะขยายความความกว้างนะครับแล้วก็ความลึกนะ โอ้เจ้าของเขากล่าวว่า ปีนี้น้ำน่าจะพอครับถ้าขยายขนาดนี้นะ ช่วงนี้ที่สวนเนี่ยกำลังออกลูกสวยเลยครับโอ้ต้องการน้ำเยอะมากๆเลยนะครับค่อนข้างใช้น้ำเยอะนะ เจ้า Mark Five เขาก็ อายุยี่สิบกว่าปีแล้วครับโอ้แต่การทำงานของเขายังไปได้เรื่อยๆนะ เครื่องยนต์มิตซูบิชิเนี่ยถือว่า ค่อนข้างอึดนะครับ โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วยัง ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะยังเดินเรียบอยู่นะ ไม่มีโหลดครับโอ้ถือว่าค่อนข้างอึดครับ เวลาเจอดินเหนียวๆนะ สังเกตดู ควันดำไม่ออกครับโอ้ถือว่าคันนี้เซตระบบมาดีค่อนข้างดีครับ เอ๊ะโอ้มีเสียงที่อาร์มหน่อยนะเอียดเอียดหน่อยครับ เสียงงัดนะ สระลูกนี้รถดำจะลงไม่ได้นะครับเพราะว่า ชั้นแรกโคลนเยอะไปนะครับโอ้ลงไปก็เสร็จแน่จมนะครับ ก็เลยต้องใช้เจ้า Mark Five นี่แหละครับ ค่อยๆทอยนะ ค่อยๆตักทีละหน่อยละหน่อยนะ ทอยไปเรื่อยครับ ความเร็วของเขาก็ยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ใช้ได้นะครับโอ้ขนาดรถ อายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ ความเร็วได้ขนาดนี้ก็ยังถือว่า เซตระบบมาดีครับโอ้ถือว่าผ่านเลยนะ แรงขุดของเขา แรงขุดแรงกดแข็งนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนิวตันเนี่ยถือว่า ถือว่ากดแข็งได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าสไตล์โกเบเขาก็จะ เขาไม่ค่อยชอบแข็งอยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนนะเราจะได้ยินว่าโกเบไม่ค่อยชอบแข็งนะ ก็ ก็ว่ากันไปครับโอ้หลังๆมาเขาก็ จะจะกดแข็งได้ดีขึ้นครับโอ้รุ่นหลังๆนะ เป็นรุ่น Super เอ็ก เอ็ม รุ่นเจ้า Mark สิบอย่างเงี้ยนะโอ้กดแข็งได้ดีครับ แต่รุ่นนี้ก็รุ่นนี้ก็จะจะเน้นที่ความเร็วครับ แล้วก็ ความอึดของเครื่องยนต์นะ ครับจะสังเกตดูนะครับ ไม่มีควันครับไม่มีควันดำนะครับ โอ้เครื่องยนต์มิตซูบิชิเนี่ยถือว่า ค่อนข้างสอบผ่านเลยแหละครับ โอ้บุ้งกี่จะมีมีเสียงหน่อยนะ อ่าที่บุ้งกี่เขามีเสียงนี้ก็ จระบีน่าจะเริ่มแห้งแล้วครับโอ้เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาใกล้เลิกงานแล้วนะครับเย็นแล้วนะ ว่าทำงานมาทั้งวันแล้ว จระบีก็ต้องต้องแห้งหน่อยนะครับเป็นธรรมดานะครับเรามีเสียงก้องแก้งก้องแก้งหน่อยนะ โอ้ถ้าเป็นตอนเช้าก็เสียงจะเงียบกว่านี้เยอะครับ โอ้สระลูกนี้ ปลาไหลค่อนข้างเยอะครับโอ้ปลาไหลวันนี้ได้ปลาไหลเยอะนะหลายตัวเลยนะ วันนี้ก็ต้องมีการต้มเป็ดแซ่บๆกันเกิดขึ้นแน่ๆครับ โอ้ปลาไหลมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ข้อดีของของการขุดสระเก่าก็ จะเป็นอย่างนี้แหละครับแหมก็จะมีอาหารเย็นกินฟรีๆนะแซ่บๆนะ <laughs> แหมแล้วยิ่ง แล้วยิ่งมีน้ำ น้ำลำไยหน่อยนะโอ้ แซ่บหลายเลยครับ แหมต้มเป็ดปลาไหลก็ต้องกินกับน้ำลำไยนะถึงจะเข้ากัน น้ำลำไยเย็นๆนะโอ้ แหมพอพูดแล้ว น้ำลายแตกครับแหมโทษต้องโทษทีนะ <laughs> นี่นะครับชั้นที่สองจะออกเหนียวๆหน่อยนะท่านผู้ชมสังเกตดูครับ แหมความเร็วเขาก็ไปได้เรื่อยๆนะเขาก็ไม่รีบครับไปเรื่อยๆนะแหมตามสไตล์ คุณปู่อายุยี่สิบกว่าปีครับ ตักเรื่อยๆเขี่ยเรื่อยๆนะครับ โอ้มีเสียงหน่อยนะ โอ้จะมีเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหน่อยครับ โอ้มีเสียงนิดๆครับ นี่นะท่านผู้ชมจะสังเกตดูเวลาเวลาเจอดินเหนียวๆเขาก็จะจะช้าหน่อยครับช้าลงนิดนึงนะ โอ้แต่ถ้าเป็นโคลนเนี่ยจ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ สำหรับวิดีโอนี้นี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปพร้อมกับเจ้า KOBELCO SK สองร้อย Mark ห้า ครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ